ว่างๆวันหยุดจะจอดนิ่งกันทำไมนะครับนี่ครับที่คันนี้นะครับมาใส่เป็นไฟเลี้ยวซิ่งนะฮะนี่ไฟสีไอบูนี่ใส่ข้างละหกดวงเลย อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับนะฮะรถตู้ห้องเย็นนะครับรถดีแม็กตัวเก่านะที่เขามาจัดไฟสองสีนะครับพร้อมกับดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งนะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าจบๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มาใช้บริการที่ร้านนะ สามารถขอสติ๊กเกอร์ได้นะนี่สติ๊กเกอร์ร้านครับสติ๊กเกอร์ร้านช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์วงกลมเล็กๆนะฮะ ท่านใดที่มาใช้บริการทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะมาเปลี่ยนหลอดไฟหรือว่ามาซีลซิลิโคนอะไรมาสามารถมาขอสติกเกอร์ได้นะครับเนี่ยเอามา test ระบบกันเลยดีกว่านะไปเลี้ยวมา นี่ครับเลี้ยวซ้ายเลยเริ่มจากเลี้ยวซ้ายเลย อันนี้เปิด step แบบว่ากลางๆนะอ่ะเลี้ยวขวามา โอเค อ่ะซ้ายขวาซ้ายขวา จึบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป๊บนึง เอาตบไปไวเลยโอเค ซ้ายขวาซ้ายขวาโอเคครับ อ่ะพามากหน่อยแล้ว นี่ฮะสุดแน่นอนนะครับ จัดให้นะครับช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับอันนี้ไฟรถตู้ห้องเย็นแน่จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าจบๆนี่ สุด